สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะหูวันนี้นะคะ ที่บ้านลุงพลคนเยอะมาก เดี๋ยวพี่เป้พาเดินดูนะคะ ที่บ้านลุงพลมาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเด้อพี่น้อง คนหลายขนาดแม้ เก็บบรรยากาศเนาะคะมื้อนี้เก็บบรรยากาศ เดี๋ยวเดินตลาดน้อยมันบ่น้อยเลยไหมพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะจ๊ะเดินฝั่งซ้ายก่อน ย่างตลาดฝั่งซ้ายก่อนเนาะค่ะ
เอาลูก หน่อไม้เด้อครับเด้อ
สวย
โอ้ยสวยโชว์นะคะคุณยายงามค่ะกระเป๋าเนาะ งามงามค่ะงามงามค่ะ
หน่อไม้เด้อครับเด้อหน่อไม้เด้อกองละเศร้ากองละเศร้าครับ กองละเศร้าแถมถุงใส่ให้พร้อม
ซื้อนี่ก็ใส่นี่เลยเนาะค่ะยายโอ้งามค่ะงาม ผ้าสวยค่ะผ้าไทยสวยเนาะ วันนี้มีหลายร้านเด้อค่ะผ้าไทยมีหลายร้านเนาะ มีอยู่ 3-4 ร้านเด้อมื้อนี้ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ มื้อนี้คนหลายแล้วก็ขายดี นี่ไงผ้าร้าน ที่พี่เป้เมื่อวานนี้เนาะที่ลุงพลใส่น่ะนะเสื้อตัวใดล่ะ
นี่ไงลุงพลอยู่นี่เมื่อกี้ตอนนี้เขาก็มาเอาเสื้อลุงพล
ที่ลุงพลใส่ นี่ที่ลุงพลใส่เนาะค่ะ ID ไลน์เบอร์เฟซเบอร์ไลน์เด้อนี่พี่น้องนี่ค่ะสั่งได้ค่ะส่งทั่วโลก นี่เด้อค่ะสั่งกับเพื่อนโดยตรงเลยเด้อค่ะ
เจ๊น้อยเรนูครับผม
เบอร์โทรนี่ก็เป็นเบอร์ ID ไลน์นำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะสักครู่ นี่ค่ะ ส่งทั่วประเทศนะคะตอบไลน์ช้าค่ะ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพื่อนนั่น แบบว่าพ่อค้ากับแม่ค้าบ่เคยพ่อคนส่งสั่งหลายป่านนี้เนาะค่ะพอมาเมื่อวานนี่ที่พี่เป้มารีวิวเราก็เลยตกใจยอด
ทุ่มก็บ่ได้นอนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวนะค่ะเป็นจังไดคะเมื่อวานนี้เอ้ย
จนว่า6 ทุ่มก็บ่ได้นอนอยู่ ตอบไลน์เขาเจ้าอ่ะที่ว่าเพิ่นสั่งมาน่ะค่ะ
อันที่ตอบไลน์นะบ่ค่ะ
ค่ะเพิ่นสั่งผ้ามาแล้วก็ส่วนเราสิเมือกลับมาฮอดเพิ่นสิมาไล่เบอร์โทรเพิ่นแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์น่ะค่ะ6 ทุ่มเมื่อคืนน่ะจั่งได้นอน
ใจเย็นๆเนาะค่ะบอกเพิ่นนะคะบอกพี่น้อง
ค่ะ บอกเพิ่นว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิไปส่งค่ะ
ไปส่งให้เนาะค่ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะแม่ค้ากับผู้งามเนาะค่ะ
ค่ะไปส่งให้ โอ้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยอดเมื่อวานนี่ทะลุเป้าหรือเปล่าคะ
ทะลุเป้าอยู่ค่ะเมื่อวานได้เงินประมาณ18,000ค่ะ
ได้18,000เนาะโอ้ดีใจน้ำเนาะค่ะ
ค่ะ <laughs>
ขอให้ขายดีค่ะมันๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ตลาดฝั่งซ้ายหลายกว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่เด้อนี่นี่นี่พี่เป้สิเอาอันนี้นี่เห็นบ่นี่กระโปรงตัวนี้ค่ะงามขนาด
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยหันข่อยใส่นี่พอดีแหละเนาะ พอดีอะคนบ่เคยใส่แหม <laughs> คนบ่เคยใส่ มันคนบ่เคยใส่เนาะ มันจะคืออยู่บ่ล่ะมันสิเคยใส่แต่กางเกงเนาะค่ะ <laughs> งามค่ะหมายตาไว้แล้วพี่น้องเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้มีหลายกว่าเก่าค่ะมื้อนี้ มีนาฬิกามีหยังมีเบิดมีน้ำมีของ โอ้เพิ่นหุ่มหยังกันเนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้หมักหอยพี่น้องหอยแล้วก็พริก นี่ค่ะมีหอยจุ๊บนะคะหอยจุ๊บหรือหอยขมเฮาเนาะค่ะฝั่งนี้คือตลาดฝั่งซ้าย ค่ะ เบิ่งแหน่คนพี่น้อง หลายขนาดเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะย่างไปตลาดฝั่งขวาต่อนะคะเดี๋ยวเราย้อนกลับอีกทีเด้อเดี๋ยวย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขนมก็มีค่ะพี่น้องขนมก็มี มาก็ซื้ออุดหนุนกันได้เนาะค่ะ อันนี้ก็งามของแม่ป้าเพิ่นนี่ก็งามเพิ่นนักส่งออนไลน์บ่เป็นแหมร้านใด นะคะ
อาจารย์มีการประกอบบุญนะครับ
นี่ล่ะค่ะ งามขนาดไหมพี่น้อง
ท่านด้วยกันนะครับพี่น้องเนาะ
มาจ้าเห็ดสามรสค่ะ
มีแต่โตงามๆโอ้ยเบิ่งเห็ดก่อน เห็ดสามรสเห็ดหยังแม่ป้า
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
จ้า
เฮาอบบ่หรือจั่งใด
เอาตากแดดให้มันกรอบ
แล้วก็มาคลุกแบบนี้นะบ่
เอามาทอดเอามาทอดแล้วก็ปรุง
อันหน่อไม้นี่เท่าไหร่คะหน่อไม้นี่
ถุงละ100 ค่ะ
หน่อไม้กระปุกละ 100พี่น้องโอ้ยสะอ่อนกล้วยมีเบิด
มะนาวก็ถุงละ10 บาท
ครับ
มาอย่าลืมนะคะมา
เห็นรถไฟมาแต่ไหนล่ะคุณพ่อแดงต่อยมาเลย
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งคนพี่น้องเบิ่งรถ
อีพ่อแดงต่อยอีพ่อนกออกมาพี่เร็วๆเดี๋ยวนี้เด้อ
รถก็หลายคนก็หลายแม่ปานเอาบุญพี่น้องเอ้ยเศรษกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
เปิดเบิ่งในช่อง YouTube หรือว่า Facebook
มานี่แหละค่ะมานี่แล้ว
เห็นแล้วเห็นอุปกรณ์นั่นแล้วนี่เห็นอุปกรณ์นั่นแล้ว
นี่พ่อใหญ่แล้วเป็นมือกลองแม่พี่น้องพ่อใหญ่แล้วเป็นมือกลอง
ความมวลซืนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง
พี่น้อง
อยู่นะคะพี่น้องเอาจักเล็ก
มาแล้วปู๊พี่น้องพี่น้องปากแดงปลาไหลพี่น้องอีแม่เฮาคุณแม่ท้องแปนพันบุภา
มาค่ะ
จ้าแม่จ้า
แม่ใหญ่ท้องแปนพี่น้อง
คุณแม่ท้องแปนนี่
แดงนี่ว่าแม่นแดงลิปสติกเด้อพี่น้อง
แดงยังคะ
แดงน้ำหมาก
เบิ่ง
แดงน้ำหมาก
มื้อนี้จะประมาณนี้นะคะคนหลายให้พี่เป้พาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ พี่น้องอุ้ยโทษค่ะ
แดงครับผม
นี่นะคะ ร้านส้มตำเพิ่นได้เคาน์เตอร์ใหม่นะคะมี
คุณแม่เฮาทั้งล่ำเองทั้งแต่งตนเองพร้อม
FC ซื้อเคาน์เตอร์มาให้ป้าถอนป้ารองใหม่ค่ะแต่เขาเจ้ายัวๆกันอยู่จักแม่นหยัง นี่ไส้กรอกแล้วก็ มัม
ตื่นเต้นไปนะ
4 ชิ้น
ตื่นเต้น
50 บาทนะคะนี่นะคะสั่งก็
พ่อพยายาม สะดวก โอ้
เบอร์นี้นี่คืออัน ID LINE ได้เลยใช่ไหมคะ
คุณพ่อนกนะครับเลทองของเรานะครับคุณพ่อแดงต้อย สวัสดีครับอีปอเฮาหมอแค้นประจำที่หมอท่องแปลงทั้งบุผา
นี่ค่ะ 4 ชิ้นผสมได้นะคะ ID ไลน์ได้เลย
เสียงลำเสียงแคน
นี่
ได้ยินเสียงลำเสียงแคนแม่สิยก
ไอติมคือเมอร้อยแต่ไอติมมีฮักโบ
มีความตื่นอกตื่นใจ
แต่ไอติมนี่บ่ได้ออนไลน์เนาะไอติมนะต้องมากินให้พี่แม่นบ่ <laughs> มันว่าขายเสมอค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ
ไล่สด
โอ้วันนี้มีนี่ด้วยมีเสื้อนี้ด้วย เสื้อนี้ลายสวยนะ
กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์
เสื้อนี้ลายสวยนะคะ
สถานการณ์ในตอนนี้
ลายสวยลายสวยของร้านนี่นะคะ ของร้านหมูยอนะคะ ร้านคุณหมอฝั่งตรงข้าม
พี่น้องเด้อ
พี่น้องอันนี้ จีโปมนะคะ อันนี้ปูภูเขานะคะ ปูภูเขานี่ สวยค่ะ สวยสวยสวยโอเคมากเลยวันนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังทำคลิปอยู่ค่ะ
มาแต่อำเภอเจริญศิลป์
ตอนนี้นะวะค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เสียงว่าแววแววแววตลอด
<laughs> มันเว้าหลายแท้มันจะว่าเลยเนาะ
มันเห็นสภาพไปเรื่อยๆนะ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะมื้อนี้ อันนี้ก็มีชุดโอ้ผ้าไทยเยอะได้พี่น้องมื้อนี้ผ้าไทยหลายค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ ตลาดเยอะมากนะคะมื้อนี้ของขายตลาดหลายอีหลี ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ ปลาร้าก็ยังมี โอ้ขายดีแท้เนาะแม่นหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งคนเบิ่งรถ ฝั่งนั่นก็มีนะคะฝั่งนั่น โอ้หลาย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  เบิ่งรถเนี่ยค่ะ มื้อนี้มี ปิ๋มซีโฟนะคะ มีหมอลำ แม่คำแปงบ่นี่แหละค่ะ พี่เป้ก็บ่รู้จักคือกันเนาะค่ะนี่แหละค่ะ บรรยากาศโดยรวมของมื้อนี้นะคะบ้านลุงพลโอ้ คนแน่นค่ะ คนแน่นหลายหลายพี่น้อง นี่แหละค่ะ โอ้ยแม่ค้าส้มตำเฮาไปฟ้อนแล้ว ค่ะ นี่แหละ
นี่แหละท่านนี้ยิ่งใหญ่เลยยิ่งใหญ่เด้อพวกคน
โอ้ยยาย ค่ะ
มาเดินทางนี้ สุดสนามเด้อมึง จะลำเขาใจยัง
นี่ค่ะ
พี่จ๋ายัง
ยัวยัว ค่ะขอบคุณนะแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ